แวะมาทำขนมกล้วยกันนะคะทุกคนได้กล้วยที่นานะคะมา หนึ่งถึงสอง หวีนะคะ เราก็จะมาทำขนมกล้วยกัน แล้วก็วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปตัดใบตองไปไปแล่ใบตองมานะคะ ส่วนผสมนะคะ ขนมกล้วยที่แม่เขาทำนะคะ ก็จะมีเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ใส่พอประมาณนะคะ ตามที่เรากะไว้นะคะ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยก็ตามแต่เลยนะคะ ว่าเราอยากได้กล้วยกี่หวีนะคะ แล้วก็มีแป้งมันด้วยนะคะ แป้งมันแล้วก็มีมะพร้าวขูดที่เรากำลังจะขูดนะคะ มะพร้าวก็จะเป็นมะพร้าวห้าวที่คุณน้าเขาให้มา เราก็จะมาโบะก่อน โบะก่อนแล้วก็นำมาขูดอีกทีนึง วันนี้ก็จะใช้กล้วยประมาณสองหวีนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายด้วย แต่ว่าถ้าใครอยากจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลโตนดนะคะ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน หอมดีด้วยนะคะ ส่วนแม่ก็จะรับหน้าที่ในการบดกล้วยไปนะคะ ส่วนเราเองก็รับหน้าที่ในการโบะมะพร้าว แล้วก็ขูดมะพร้าว ขูดกันสดๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นมะพร้าวห้าวมะพร้าวสดที่คุณน้าเขาให้มา มะพร้าวขูดแบบนี้นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมะพร้าวจะค่อนข้างเยอะที่บ้านเนาะ จะมีการแขวนไว้ แขวนเป็นราวๆไว้เลยนะคะ ราวอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน เวลาจะทำอาหารหรือว่าทำขนมที่ต้องใช้มะพร้าวหรือว่าต้องใช้กะทิเนี่ย เราก็แค่ไปหยิบมะพร้าวจากที่เราแขวนไว้ มาโบะมาเฉาะเปลือกออกนะคะ แล้วก็มาขูดทำกันสดๆแบบนี้ตอนนี้แม่เขาผสมกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี้เลย
กล้วยแป้งแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวขูด ผสมกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมมาหยอด หยอดแล้วก็ใส่ใบตองห่อแบบนี้เลยนะแล้วจะมีมะพร้าวขูดซึ่งผสมเกลือเล็กน้อยนำมาโรยหน้า
นะคะ
เพื่อจะทำให้รสชาตินะคะ เค็มๆหวานๆมันๆสักนิดนึง แล้วก็จะมีใบตองที่เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ เขาจะเรียกว่าเตี่ยว ทำการห่อไปอีกทีนึง ก็จะเป็นขนมกล้วยโดยสมบูรณ์แบบ แล้วก็จะมีไม้กลัดที่แม่เขาทำมาด้วยนะคะ ก็ใช้กลัดใบตองแบบนี้เลย เรากับแม่นะคะ ก็ช่วยกันนั่งห่อจนแล้วเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็นำมาใส่ในลังถึงเลยค่ะทุกคน ก็จะได้หลายห่อเหมือนกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สีใบตองเนี่ยดูน่าทาน แล้วก็เวลานึ่งเนี่ยดูกลิ่นหอมขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ได้เยอะได้หลายห่อเลย แล้วก็กินกันได้หลายวันหลายคนเลยนะคะ สำหรับการห่อขนมกล้วยวันนี้ แม่เขาบอกว่าเทคนิคในการห่อขนมกล้วยเนี่ยจะบอกให้เลยนะคะว่าต้องห่อให้ก้นแบนๆนะคะ ถึงจะน่าทาน เพราะว่าขนมกล้วยเนี่ยเวลานึ่งออกมาแล้วนะคะ ตัวขนมเนี่ยเขาจะออกเป็นสี่เหลี่ยมสวยนะคะ นูนๆ เพราะว่าจะมีมะพร้าวโรยด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้กลิ่นหอมของใบตอง แล้วก็มะพร้าวรวมกันกลิ่นขนมเนี่ยมันจะทำให้หอมมากยิ่งขึ้น น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราจะนึ่งโดยใช้เตาถ่านกันนะคะ โดยใช้ถ่านหนึ่งเตาพอดีเลย นึ่งประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีได้ เห็นไหมคะ ตอนนี้ใช้ลังถึงถึงสองลังถึงเลยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ที่ห่อไปเมื่อสักครู่นี้ กล้วยตอนนี้นะคะ ที่ไร่ก็เริ่มทยอยแก่หลายเครือแล้วนะคะ เครือเล็กเครือน้อยนะคะ มีหลายเครือมากเลยนะคะ ก็วนวนกันนะคะ ทำขนมกล้วยบ้าง กล้วยบวชชีบ้าง เมนูอื่นๆบ้างนะคะ แต่กล้วยตากเนี่ยต้องรอก่อนนะคะ เพราะว่าแดดไม่ค่อยมีช่วงนี้ นึ่งเสร็จแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ มาทานขนมกล้วยด้วยกันเลย เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะว่าเนื้อเขาเป็นยังไง นี่เลยควันฉุยเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันจ้า